ครับ รอครับรอ มันนึ่งปลานึ่งปลาปลาได้เมื่อคืนเอาอีกทีนะโอ้ นึ่งปลาช่อนอีกทีนะ
เอาไปเต้นที่ไหนได้เวียนะ
เดี๋ยวทำการ
เราไปเต้นกันเนอะเต้นไหม
ช่อนไปล่าเมื่อคืนไอ้ที่ได้สองตัว เอาโอ้ใหญ่มากเลยอ้วนมากเลยโอ้ยาง ถึงนึ่งแล้วก็จะทำไปซะ
บอสเราเขาจะเรียน
สเปะสเปะ อร่อย
โคที่ไปฟัง ไปฟังอยู่ไปฟังเหรอ
อืม
บ้านกู บ้านเบียร์
ไม่แก่
ไม่ไม่ไม่
มือมือมือ
เมนเบียร์เตเต
บ้านที่แก่
ไปปล่อยกิน
มันจะมีเหรอ
เอ้ย
แก่เหรอวะ
เจจัดการ
เนี่ย
เจเนี่ย
อืม
พวกนั้น
จำ
อืม
หาพวกที่เหรอ
อืม
พวกที่
โอ้
นึ่งปลาช่อน ก็ตัว มันมีมันมีน้ำอย่างน้ำ
ทำไมต้องพูดจาแบบนั้นวะ
มาเข่าใส่มันจะบัวลื่นนี่
เอาไปที่เหรอ
เฮ้ยแหละเขาก็เป็นว่าใช่
อืม อืม
แล้วม้วนเราเป็นคน
อืม
ลนลนลนนะ
นี่ปลาอร่อย
เออลอง ชอบหมดที่เป็นเธอโอ้ไปสามเขา มีคนโทรไปเข้าไปเลยก็เสีย เป็นของชั่วโมง
แล้วเรื่องจะไม่เหรอ
เจ็ดนะ
โอ้ลื่นจังเลย ปลานี่ลื่น
มันแปลว่า ตัวอาจารย์
โอ้ปลาไข่นะ
ไม่เอาแม่พูดตัวมาขนาดเนี่ย
มาใจเวอร์
ไม่ทำหรอ
ไปยงผมเลย
อ่า
ไม่ไม่ใช่
อันถ้าเราพูดนะ
รวม
พูดที่ของเราพูดถ้ามูลค่าเป็นมืดเยอะ แบ่งเอาสี่เปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
มันไม่ได้เลย
มันร่วม เพราะว่ามันเป็นเกิดดีไง
อืมเดี๋ยว
นี่อะไร
มาเอ้ยผ่ารถเอาเดี๋ยว ล้างสะอาดก่อน
โอ้ย ใครอ่ะ ใคร
มึงกูเลยไปกู
ไม่ใช่คุณมึง
เออ ตอนนี้มันไม่เคยไม่เคยแล้ว
เตะเตะเตะเจ้า
ลุงป้าก็ไม่จะไปแอบบอกอะไรมา
มึงบอกไม่ได้มันสูงเกิน
เตะไปสิไป
แต่เราเนี่ย
มีพอมีเขานี่เฮ้ย นี่เดี๋ยว พอ พอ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 
แต่ แต่
มาเดี๋ยวจะปรุงเดี๋ยว ได้ปลาปลาแล้วปลาล้างร้อยทีนะ
นี่นี่มา
สูตรใครสูตรใครนะครับสิ
เกาหลีเอาไหม
นะ
เข้ามาเลย
อันนี้ข้าง ไอ้ซึ่งมาเลยกะอย่างก้นซึ่งเนาะ ขาไอ้นี่ ใส่เครื่องเทศลงไป เดี๋ยวเอ้ยจ้า อ่า อึ๊บ ข่าตะไคร้ นะพี่ ข่าตะไคร้ ข่าพร้อมตะไคร้ อืม พี่ไปพี่ไป
อ๋อ แม่ไปไปตั้ง ตั้งแต่ ตุ๊บเลย
อืม
ว่า
อืม
เรียนไปคุยกับพี่
ไป เฮ้ย มาพอมาเอาเลย อันนี้ใบเปรี้ยวเพิ่มความเปรี้ยวอันนี้ใบ เก็บในป่านะครับอันนี้ใบอะไรไม่รู้เปรี้ยวนะเกลือ อ่ะเอาเยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม เดี๋ยวทำน้ำพริกอีกทีนึง เออ อ่าเออ รสดี เอาโกมิสักหน่อย
แต่มึงนะมึง
อืม
เฮีย
อืมโอเค เอา
เรื่องอะไร
และที่ขาดไม่ได้คือ ข้าวเหนียว จะไว้มือปั๊บเนี่ย จะวางมือมือปั๊บเนี่ย นี่ มันจะอมเอ้ย เนี่ยใส่ข้าวเหนียวเลยนะ เพื่ออะไรไม่รู้แหละเพื่อเป็นเครื่องเทศเครื่องอะไรไม่รู้แหละอ่ะใส่ไป เป็นของเกย์ก่อนเลย นี่นะครับผม อ่าเออว้าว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  โคเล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  อร่อยแน่เลยนึ่งปลาวันนี้อร่อยแน่เลย เค็มป่ะวะน่าจะไม่เค็มนะเดี๋ยว มันเค็มเดี๋ยวว่ากันนะครับ เดี๋ยวถ้าเค็มมันจะลำบากอ่ะทีนี้ อืออือ โอเค อืม อืม นะเดี๋ยว เอาพอเลยนะปิดฝาเลย อืม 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 โอเค เปิดคุยก่อน นี่ปลาเนี่ยเดี๋ยว ทำไปซะหาผักแล้วมาห่ออร่อยๆแล้วน้ำจิ้มอร่อยๆเรา อืม อืม เดี๋ยวก็ นี่ครับนึ่งปลาช่อนนะอีกที ช่อนปลาช่อนสองตัวนะครับ เดี๋ยวสุกค่อยมาทำอีกคลิปนึงครับคลิปตอนกินอร่อยๆนะพี่นะ โอเคครับผมขอบคุณการรับชมการติดตามทุกกำลังใจรอครับสวัสดีครับ